Hello hello ทุกคนหลังจากที่ป๋าพักไปนานนะครับ เพราะว่าตับพังแบบรัวๆเนี่ย ตอนนี้สภาพจิตใจของป๋ากลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ อ่ะ กลับมาดู Dom Studio กันต่อนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นรวมซีซั่นที่ สิบสอง นะ ซึ่งป๋าจะดูแต่ฉากพิเศษที่คุณดอมบอกว่าให้มา เก้า นาทีนะครับ อ้าว อย่าเสียเวลาไปดู อ่า
Have a chance.
แกยังมีโอกาสนะ
Only if you have your guitar.
ที่จะชนะฉันได้ถ้าแกมีกีตาร์ ไม่จำเป็นต้องมีกีตาร์เว้ยเพราะข้ามีพลาสมาเฮ้ยพี่รองได้บอกไว้ เฮ้ย มันเอาเรื่องว่ะโอ้ยมันเข้าข้างหลังพี่รองอีกแล้วไอ้จีนเหลี่ยม อย่าบอกว่าพี่รองจะตุยนะไม่เอานะ เออไม่จำเป็นต้องใช้กีตาร์ พลังลำโพงนี่แหละจะฆ่าแกเจเรียม มันเข้าข้างหลังประจำเลยแต่โอ้โหมันมีลำโพงมันมีลำ โอ้ยอะโอ้ยทำไมรู้สึกไม่ดีโคตรโคตร รู้สึกแบบไม่ดีโคตรโคตรทุกคน โอ้โห หนังม้วนเก่า
Pathetic.
น่าสมเพช
This trap was made for the Clock Titan.
จริงๆกับดักนี้เอาไว้สำหรับคล็อกไททันไม่ใช่สำหรับแกด้วยซ้ำ
For some reason,
แต่ยังไงก็แล้วเถอะ
he is not here.
เหมือนเจ้าคล็อกไททันมันไม่อยู่ที่นี่
Without him,
ไม่มีมัน
you are no
แกก็ไม่ใช่ภัยของฉันอยู่ดี เฮ้ย สตีฟสตีฟช่วยพี่รองด้วยสตีฟโอ้ย สตีฟมาได้ทันเวลาโคตรๆไคจูของเรามาแล้ว สองคนนี้เหมือนเขาซีกันนะจักรวาลนี้สตีฟกับพี่รองเนี่ย สตีฟขอบคุณมากพี่รองเกือบโดนตุ๋ยตูตาย อ้าวโอ้ย โอ้ยสตีฟ โอ้ยโอ้ย เออสตีฟร่างนี้มันเกินมันเกินเบอร์อยู่แล้ว คือถ้าเกิดนับแค่พลัง physical ไม่นับพลังพวกหยุดเวลงเวลาพลังอะไรต่างๆนะสู้กันด้วยกำปั้นเฉยๆอ่ะแต่ว่าสตีฟเก่งสุดนะ โอ้ยเป็นไงโอ้โหลำโพงเอาไม่ลงเป็นไงเราตุย โอ้ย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  โอ้ย เอาหูขาเป๋ยังสู้ต่ออืออือจัดการมัน โอเคเอาสตีฟออกมาได้ โคตรเหนื่อยลุ้นโคตรเหนื่อย ทุกคนไททันสองตัวเอาจีเหลี่ยมไม่ลง โอ้ยโอ้พี่รองทำไมสภาพนายเป็นอย่างนั้นล่ะ โอ้ก็ดูมันสิมันอัปเกรดมาแค่ไหน
Time to finish
ถึงเวลาที่จะต้องจบสิ่งที่เราเริ่มกันแล้ว มาสิวะโอ้ย โอ้วูกลับมาเนื้อเรื่องของซีเพน เอาละ ไอ้นี่นี่ขายเคาน์เตอร์ไททันไป เอาดูดิลืมเนื้อเรื่องน่าจะใช่ โอ้ตัวเล็กกระติดเดียวแต่สามารถยิงเลเซอร์สู้กับเคาน์เตอร์ไททันได้โอ้ยนึกว่าสู้ได้ โอ้ขนาดเมลศูนย์เจ็ดมันยังแพ้เลยเหรอ
Commander!
คุณบัญชา
Bethany! You're alive!
เบตานี่เธอยังไม่ตุย นี่
Oh, hi, Zero nine.
โอ้สมโอ้สวัสดีศูนย์เก้า เอ้ย เออ นอกจากพวก Skibidi Toilet จะมาแล้วยังเอาตัวใหญ่มาด้วย เอาละ งานเข้าแล้วไอ้ซีเพนเอ๋ย อ่ะใครเอาเรียกใครมาอีก ป๋าค่อนข้างจะที่จะลืมเนื้อเรื่องของซีเพนไปแล้วนะเนี่ย อะไรอ่ะทุกคนมันคืออะไรอ่ะ What the hell is that โอ้ย โอ้ยเป็นตัวน้ำน้ำ โอ้ย มันโหดว่ะเอาไงดีลีโอ ลีโอ นายต้องจัดการมัน โอ้มันหั่นได้แม้กระทั่งดิจิตอลดิจิตอลทุกคน นี่คือพลังดิจิตอลดิจิตอลแต่มันเป็นน้ำไง โดนบี้ไปก็เท่านั้นนะใช่ไหมมันเป็นน้ำเป็นของเหลว โอ้เราจะจัดการมันยังไงอ่ะ ต้องทำให้มันระเหยกลายเป็นไอโอ้ เร็วศูนย์เจ็ดนายไปต่อยมัน นายต่อยมันก็ไม่ตุยหรอก มันเป็นน้ำอ่ะมันขี้โกงตรงนี้เนี่ยแหละ เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้นอกจาก พี่รองจะเหนื่อยแล้ว มาลุ้นกับตรงนี้อีกเหนื่อยต่ออีก เอ๊ะกระสุนอะไรทำไมตัวน้ำอยู่
Target their drones, I've seen them before.
อ๋อ ศูนย์เก้าเคยต่อกรกับมันมาแล้วนะบอกให้ยิงโดน ตัวโดนนั่นแหละเป็น ตัวที่ทำให้น้ำเนี่ยมีรูปร่างเกิดขึ้นวาย โอ้ย นี่คือการ์ดอะไรการ์ดที่ทำให้เกิดภาพหลอนใช่ไหมอื อ
Billy doesn't like these creatures.
บิลลี่ไม่ชอบไอ้สิ่งมีชีวิตนี้เลย บิลลี่เกลียดสิ่งนี้ แกพอไม่มีโดนแกก็กลายเป็นแค่น้ำกระจอกงองง่อย
It's good when you have the right information about your opponent.
ดีนะเนี่ยว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับ ผู้ต่อสู้ โอ้ยโอ้ย อือ เอาเอาเอาใคร ไหวไหมโอ้โอ้ยโอ้ย ไหวไม่ได้โอเคดึงแขนมันมาได้ นี่มันยังไม่ได้ใช้พลังก๊อปปี้อาวุธนะเนี่ย นี่ไงตัวมันอยู่นี่ นายเห็นไหมแมงมุมซีเพน แมงมุมไอเรียกอะไรเคาน์เตอร์ไททัน แมงมุมเคาน์เตอร์ไททัน เข้าสิงร่างแล้วแสดงว่าไอ้นี่ไม่ใช่ซีเพนเหรอ โอ้ยป่าลืมเนื้อเรื่องอะลืมไปได้ยังไงวะใครจำได้อธิบายด้วย
You will witness true horror.
ไม่ช้าแกจะได้พบกับสิ่งที่ น่าสยดสยองที่สุด
No.
เดี๋ยวนะอ๋อนี่ไอซีเพนมันอยู่นี่
It's Counter. Master crossed the line. He will pay.
Master crossed the line he will pay ไอ้ Master แล้วมันล้ำเส้นไปแล้วพวกมันจะต้องชดใช้
Earthrealmers, we either work together
พวก
or die.
มนุษย์ เราจะต้องร่วมมือกันไม่งั้นจะตุย
Our only hope is the clock I hate.
ความหวังเดียวคือ
Find him.
ไอ้ไททันคอกนั่นแหละที่ฉันเกลียด
Male zero nine, I was almost convinced that you were dead.
ศูนย์ เก้า ฉันนึกว่า นายตุยไปแล้วนะ
I have my own tactics for survival.
ฉันมีวิธีที่จะรอดของฉัน
You have a lot to explain.
น่ะ นายมีหลาย อย่างต้องอธิบายนะ
Were those the alien warriors?
Nah, those were their puppets.
ไอ้พวกเอเลี่ยนนั้นมาจากไหน
Or should I say, alien drones.
พวกมันเป็นแค่หุ่นเชิด มันก็เป็นแค่เอเลี่ยนโดรนน่ะ
In fact, they were planning to attack sooner, but the return of the Clock Titan made them postpone the attack to find a way to counter him.
จริงๆแล้ว มันวางแผนที่ จะโจมตี อีก แต่ว่าการ กลับมาของ คอกไททัน ทำให้โอ้ยแปลไม่ทัน
Before I escaped,
ก่อนที่ฉันจะหนีออกมา
they were working on something like an alien clock device.
มันพวกมันกำลัง พวกมันกำลัง
So their invasion is near.
จัดการกับเอเลี่ยนคอกดี ไว้
Even if it's too late, a temporary truce must be made with the Alliance.
Of course, now that your daughter's alive,
เอาละตอนนี้
it's easy for you to say that, unlike the last time.
ลูกสาว ของนาย ของนายมีชีวิต วิลเลียม วิลเลียมพูดจาไม่ดี
Here, Bethany. Your dad is going to have a conversation with Uncle William.
เอาแล้ว วิลเลียม
You're right. I don't have any right to ask you to do this, but for me, right now, it's the best thing I can do to make up for my mistakes.
นายปากไม่ ดี
William, I figured out they were having contact with the pencils. The rest of the Alliance might not even know about this.
ไม่ได้แปลนะกำลังตั้งใจ
Yeah, I think they've already figured that out.
ตั้งใจฟัง
I can't make any contact with Kleiner. I'll have to go there myself. You guys are free to make your own decisions. Just please take care of my daughter.
Don't worry, Commander. She's safe with us. Sorry, I can't.
เหมือนเขาพากย์เก่งขึ้นป่ะ
Not anymore.
Commander is a worthy leader. We won't leave him alone.
Really hates pencils, but not more than seeing the death of his friends.
We've been through a lot.
You're not the only one who lost something, William.
อ๋อเหมือนวิลเลียมก็ ก็มีบางอย่างที่ สูญเสียไปเหมือน
Did you know I banged an alien?
กัน <laughs> ฉากพิเศษของตอนนี้เป็นอะไรที่ลุ้นเหนื่อยมากเลยนะทุกคนแต่ก็สนุกมาก เอ๊ะไอหุ่นยนต์ที่ตอนแรกป๋าเข้าใจผิดว่าเป็นเคาน์เตอร์ไททันน่ะมันคืออะไรคอมเมนต์บอกป๋าหน่อยนะคือป๋าไม่ได้ดูนานจัดอะไม่ได้ดูนานจัดๆเลยลืมไปแล้วเนี่ยไอหุ่นยนต์เนี่ยไอหุ่นยนต์เนี่ยคือคือใครคือตัวอะไรคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ